ใช่แล้วล่ะ เขาคนนี้ก็คือประธานบริษัท โอเค ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็แฟนเกม Honkai Star Rail โอเค เปิด <laughs> เปิดแบบ hyper หรือเปล่าวะ โอเคนะ อันนี้เป็น part ที่สามนะฮะ ซึ่งผมจะเอาเนื้อเรื่องของเกม Honkai นะฮะมาพากย์นะฮะ โอเคจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้สู้กับเจ้าสัตว์ร้ายวันโลกาพินาศนะฮะที่แปลจากซับอังกฤษมานะ แล้วก็เราก็เหมือนจะโดนพลัง <laughs> พลังงานลึกลับนะบุกเข้าใส่ตัวนะฮะซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะแล้วเราเราก็สลบมานะฮะ แล้วก็ตื่นตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปหาเจ๊ฮิมิโกะกันก่อนเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมออนไลน์ ร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay มีแพ็กเกจอีกมากมาย ภายในเกม Honkai Star Rail หรือเกมอื่น PowerPay ก็มีนะ ร้าน PowerPay ราคาดี ถูก คุ้ม ครบทุกรสชาติ หากเพื่อนๆกำลังตามหารสชาติในการเติมเกม อย่าลืมนะครับ แถมร้าน PowerPay ยังปลอดภัยไร้ refund ร้านตนเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ สวัสดีเจ๊
พอดีว่าข้าสั่งให้เจ้ามีนาและก็คนอื่นๆไปคอยสอดส่องดูแลแถวๆรถไฟนี้นะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอีกนะ นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว คนที่ข้ารออยู่คงจะใกล้มาถึงที่นี่แล้วล่ะนะเจ้าต่าย นั่นไงมาแล้ว <laughs> ข้าว่าแล้ว แค่ไม่กี่เดือนเองนะสถานีอวกาศก็กลายเป็นโรงทานไปแล้วไงเนี่ย โอ้กลับมาแล้วเหรอเฮอต้าคุง
ใช่แล้วล่ะ เขาคนนี้ก็คือประธานบริษัท เย้ย ไม่ใช่
เขาคนนี้ก็คือเจ้าของสถานีอวกาศตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ เฮอต้าลำดับที่ แปดสิบสาม แห่งสมาคมอัจฉริยะ อ่า ถ้าจะแนะนำข้าก็ช่วยแนะนำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม พูดถึงสมาคมอะไรนั่นทำไมล่ะฮะ ข้ามีความสำเร็จตั้งเยอะแยะมากมาย มีอันไหนที่ไม่น่าฟังเท่าลำดับที่ แปดสิบสาม บ้างหรือไงฮะ ถ้าอยากได้ลำดับที่หนึ่งนะสิ เจ้าบ้าเอ้ย
ฮะ อันนี้คือเขาให้เราตอบฮะ แล้วเราเลือกอะไรดีอ่ะอ่าสถานีอวกาศเทอร์ต้าเหรอ มันคืออะไรนะเจ๊
ก็ใช่นะสิ เจ้าบ้า เจ้าเพิ่งรู้ตัวหรือไง ที่นี่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของข้านะ พวกเจ้าทำซะเละตุ้มเป๊ะตะเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ข้าเรียกร้องเก็บค่าเสียหายดีไหมฮะ ตอนนี้สเตลลอนคือเจ้าตัวแสบคนนี้น่ะเหรอ อ่าใช่แล้วล่ะเจ๊
เฮอร์ต้าน่าจะไม่ใช่เจ๊นะเนี่ย
หืมเห็นทีข้าต้องคอยจับตาดูให้ดีหน่อยแล้วล่ะ ว่าเจ้าจะมีฤทธิ์เดชยังไงนะ <laughs> เยี่ยมไปเลย ข้าสร้างสถานีอวกาศทั้งสถานีเพื่อกักเก็บสเตลลอนที่ยังไม่ได้ใช้งาน และทำให้ดาวสีครามรอดจากภัยพิบัติ แต่กลับมีใครบางคนทำให้มันกลับไปเป็นแบบเดิม โดยการใช้ร่างเจ้าตัวแสบนี่ ใครกันนะ และทำได้ยังไงกันแน่เนี่ย ข้าล่ะชักสงสัยจริงๆเลยแฮะ อืม อีกอย่างนะ สเตลลอนที่อยู่ในร่างของเจ้าต่ายก็ไม่ไหวจริงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมหลุดคำขออภัยด้วย อะไรคือไม่ไหวติงอะเจ๊จะวัยรุ่นเกินไปแล้วนะ
ข้าก็ว่างั้นแหละ ร่างกายของเจ้าเด็กน้อยคนนี้แปลกประหลาดก็จริงๆเลยนะ
อันนี้คือเขาให้เราตอบอีกแล้วนะ ผมขอเลือกข้อสามแล้วกัน เอ่อ พวกท่านไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องนี้ต่อหน้าเจ้าตัวก็ได้นะ
เอ้า เจ้าจะออกไปก็ได้นะ เสียมารยาทที่ฟังคนอื่นเขาคุยกันอยู่นะเนี่ย บ้าบอ ข้าน่ะกำลังปรึกษาอยู่กับ อ่าว่าแต่ผมแดงชื่ออะไรนะอ๋อฮิเมโกะใช่ไหมปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์กันอยู่นะซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นตั้งอยู่บนฐานของข้อเท็จจริง ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรทั้งนั้น แต่จากสถานการณ์ที่น่ากังวลของเจ้าแล้วข้าว่ามันก็ดีนะ ถ้าเจ้าอยู่ฟังด้วย อันที่จริงข้าวางแผนการใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าไว้แล้วนะจะว่าไปฮิเมโกะคือว่านะ ข้าสามารถทำวิจัยเกี่ยวกับเจ้าต่ายได้ไหมเนี่ยเอ่อเรื่องนี้ข้าตัดสินใจไม่ได้หรอกนะ เธอถามเจ้าต่ายเองดีกว่านะ คุณเออร์ต้า
อ่ะเขาให้เราตอบอีกแล้วนะฮะ ซึ่งข้อแรกมันตอบว่าไม่มีทางนะฮะ ใครจะไปอยากให้คนอื่นมาวิจัยร่างตัวเองใช่ไหม ใช่แล้วราคาเท่าไหร่ฮะ นี่
เจ้าตัวแสบหัวการค้าน่าดูเลยนะ ถูกใจข้าชะมัดญาติเลยนะเจ้าต่ายเนี่ย อ่า นี่เฮอร์ต้าเลิกแกล้งเขาได้แล้วนะเธอน่ะ เป็นเด็กหรือไงกันหึตอนนี้ข้ามีแผนชัดมากๆเลยล่ะ อะไรอะไรข้าก็ยอมหมดทั้งนั้นแหละ เจ้าหนูนี่มีสเตลารอนอยู่ในร่างกายเชียวนะ น่าสนใจสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ต้องขอบคุณที่ข้าช่วยออกโรงช่วยเจ้านะ นี่เป็นบริการขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวที่ต่อให้มีเงินก็ซื้อไม่ได้เชียวล่ะนะเจ้าหนูเออเข้าใจใช่ไหมเจ้าตายเฮอร์ต้าอยากให้เจ้าอยู่ในสถานีอวกาศของเขาต่อไปน่ะ โอ้ไม่ต้องซีเรียสนะอยู่แค่ไม่กี่วันหรอก พอข้าทำวิจัยร่างกายของเจ้าเสร็จแล้ว หรือไม่ก็ทำครึ่งหนึ่งแล้วข้าก็อาจจะหมดแผนไปเองก็ได้ พอถึงตอนนั้นเจ้าตัวแสบเจ้าน่ะ จะไปจากที่นี่ก็ไม่มีใครห้ามเจ้าหรอกนะ <laughs> อ้าวแล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นข้าก็ไม่เห็นรู้เรื่องข้าไม่เกี่ยวด้วยอะไรทั้งนั้นแหละข้าจะไปสนใจเจ้าทำไมเล่า <laughs> เอ่อเจ้าต่ายเจ้ายังมีทางเลือกอีกทางนะแอคทัสแอคเพสเทียบท่าอยู่ที่ซานสาลา ถ้าเจ้าต้องการไปกับพวกเราก็ได้นะ เจ้าต่าย รถไฟกับสเตลารอนได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว สิ่งที่เจ้ากังวลอยู่ นี่ถือเป็นคำตอบที่เรากำลังค้นหาอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เราจะกลับมาให้เฮอร์ต้าทำการวิจัยเมื่อไหร่ก็ได้ ยังไงซะ ตอนนี้เธอก็มี passion อยู่เต็มเปี่ยมไปหมดเลย ก็ดีนะ อีกนานแหละกว่าข้าจะเบื่อ อีกอย่างข้าจะไม่ต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัวแสบนี้อีกด้วยนะ
อ่ะถามว่า ผมจะอยู่กับใครอ่ะอยากอยู่กับเฮอร์ต้านะน่ารักดีแซวเธอไปนิดนึงแล้วกัน ท่านเป็นคนที่เอาแต่ใจที่สุดตั้งแต่ที่ข้าเคยเจอมาเลยนะ
เอ้างั้นนายก็ต้องไปลองเจอคนอื่นๆในสมาคมอัจฉริยะดูบ้างนะ บางคนอาจจะหักหลังเจ้าก็เป็นได้ เจ้าก็ยังต้องพูดขอบคุณเขาเลย อย่างน้อยๆข้าก็เป็นคนที่คิดอะไรก่อนที่จะพูดแบบนั้นนะนะ ถ้าไปแล้วก็อย่าลืมกลับมาหากันบ่อยๆล่ะ ถ้าจะนัดล่วงหน้าก็แค่ไปหาแอสตากับอารันก็ได้ ข้าจะหาเวลาไปวิจัยเจ้านะเจ้าตายเอ๋ยอ๋อไม่ต้องรีบหรอกเฮอร์ต้า ยังไงแอสตาก็อยู่ใน Master Corner Zone ลองให้เจ้าต่ายไปปรึกษากับแอสตาดูก่อนสิ จะได้คิดให้ดีๆอีกทีนะข้าจะรออยู่ที่ซานสาลานะเจ้าต่าย ถ้าเจ้ายังมีเรื่องที่ต้องทำหรือยังมีคนที่อยากจะเจออยู่ ไม่ต้องรีบหรอกนะ ตัดสินใจแล้วค่อยมาหาข้าก็แล้วกันนะเจ้าต่าย
เฮ้ย มีแชทใครอะเฮอร์ต้าเฮอร์ต้าส่งแชทมาฮะ
เฮ้ยเจ้าต่ายข้าเฮอต้าเองนะ พอดีว่ามีเรื่องดีๆ ก็เลยอยากจะเจอเจ้าน่ะ รีบมาหาที่ห้องทำงานของข้าเร็วเข้าข้าจะรอเจ้านะ
เออเออเฮอร์ต้าฮะ คือเมื่อกี้ก็อยู่หน้าเราไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันมีคำตอบตรงนี้ด้วยอ่ะแต่ท่านก็อยู่ข้างๆข้าไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมเพิ่งเห็นเหมือนอ่านใจได้ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ สวัสดีขณะนี้ข้ายังไม่ว่างข้าจะติดต่อกลับไปหลังนะ บ๊ายบาย โอเคนะฮะ อันนี้ก็วันที่สามกันแล้วนะ มารับของขวัญกันนิดนึงนะ นี่ครั้งแรกที่ได้เล่น เอ้ย ใครเนี่ย โอเค ผมไปแปลมาแล้วนะ น้องน่าจะชื่อว่าเซอร์วัตนะ อ่า น่าจะ น่าจะใช่แหละ ตัวละครสี่ดาวนะฮะ เท่เป็นมากเลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมอ่าได้รับของขวัญนะ <laughs> เพราะว่านี่เล่นกันมาจะแบบ นานแล้วนะ ผมเพิ่งจะมารับของขวัญนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มอย่างอื่นกันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าควรสุ่มอะไรก่อนทีนะ ขอจัดอันนี้สักหนึ่งดอกนะฮะ มาสุ่มกาชากันให้หายคิดถึงกันบ้างนะฮะ มาขึ้นทะเลรถไฟมาแล้ว อืมไปหน้าด้วย อืมน้องเดินต้นเตรียมมา สีม่วงฮะ สี่ดาวครับ ปิ๊งปิ๊ง อืม อ่า ไหน <laughs> ไม่เห็นมีตัวละครบ้างเลยอ่ะ เอ้ย ตัวแรกฮะสี่ดาวครับ น้องซูซางนะ ซูซางใช่ไหมน่าจะอ่านชื่อถูกแหละ โอเคนะเราได้ตัวละครหนึ่งตัวนะฮะ โอเคไป เดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้กันด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่า อันนี้อ๋อคือการันตีสี่ดาวแน่ๆใช่ไหมโอเคมา สักครั้งหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าใครจะมาจัดมาฮะรถไฟมาแล้ว อ่าสี่ดาวฮะ เปิดเป็นว้าว ตกใจนึกว่ามาแล้ว มาแล้วฮะสี่ดาว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวซ้ำนี่หว่า โอเคเอ่อครั้งนี้น่าจะหมดแล้วมั้งครับโอเคมา เรามาฟัง Happy New Year กันรัวๆเลยฮะ น้องพอมๆใช่ไหมชื่ออะไรนะ เอ้าสี่ดาวอีกแล้ว ตัวใหม่ฮะเอ้ยอารัน เอาว่ะ เอ้ยอันนี้ตัวใหม่หรือว่าเป็นอะไร โอ้อาต้าข้ามาแล้ว สวัสดี เอ้าต้องกดเฮ้ย น้องดิ น้องมาหันตามด้วยอ่ะเห็นปะน้องหันตามด้วยอ่ะ ทำอะไรน่ะ โอเคมาคุย
โอ้ใช้ได้เลยในที่สุดเจ้าก็มาสักทีนะ
ให้เราตอบอีกแล้วฮะเอ่อท่านเฮอร์ต้ามาได้ยังไงนะ
ข้าไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลยร่างกายที่เจ้าเห็นเป็นแค่หุ่นเชิดควบคุมจากระยะไกลที่ข้าสร้างขึ้นเท่านั้นและในอวกาศก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดที่ไหนที่จำเป็นต้องใช้ข้าก็จะย้ายหุ่นเชิดไปที่นั่น
เอานี่หุ่นเชิดเหรอ
ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยดีกว่านะเข้าเรื่องแล้วกันนะเจ้าต่ายพอดีว่าข้ากับเพื่อนอีกสองสามคนกำลังทำโครงการใหญ่อยู่ถ้าทำสำเร็จมันจะสามารถแก้ไขปัญหาที่คอยรบกวนพวกเรามานานนับยุคอัมพันธ์ได้เลยคราวเดียวซึ่งนั่นก็คือความลับแห่งเทพดาราเทพดาราลองคิดดูสิว่าน่ามหัศจรรย์แค่ไหนเอ๊ะน่าอัศจรรย์แค่ไหนเทพดาราบางตัวก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเหมือนเจ้ามาก่อนนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาจึงได้รับพลังเหนือจินตนาการเกินกว่าเราจะนึกขึ้นได้ พวกเขาทั้งลึกลับทรงพลังเงียบขรึมและก็ยังดูน่ากลัวอีกด้วยส่วนเรื่องปริศนาที่เกี่ยวกับพวกเขาให้ใช้คำพูดแค่สองสามคำก็คงทำให้เข้าใจไม่ได้หรอกนะ พวกเขาเกิดมาได้ยังไงนะเหรอพวกเขาเกิดมาทำไมกันพวกเขาเกิดมามีหน้าที่อะไรต้องทำอะไรบ้างเจ้าสงสัยเรื่องนี้ไหมนี่เจ้าต่ายข้าถามหน่อยสิเจ้าเคยริเจ้าเคยคิดเรื่องพวกนี้บ้างไหม
ถามดีกว่าว่ามันเกี่ยวอะไรกับข้าเหรอ
เออจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเจ้าโดยตรงหรอกแต่เราต้องการเจ้านะช่วยอดทนหน่อยก็แล้วกันเจ้าตายเจ้าตายมันจะเป็นประโยชน์กับเจ้าแน่นอนเชื่อข้าสิเราอัจฉริยะทั้งสี่คนของสมาคมได้เขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วเห็นเครื่องยนต์ตัวนั้นที่อยู่ในออฟฟิศไหมเครื่องยนต์นั่นมีจักรวาลอยู่ใบหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนกับโลกที่เราอยู่อาศัยนี่แหละแค่มันไม่ได้ซับซ้อนและสามารถปรับแต่งเองได้
อ๋อ ก็คือไอ้ทางนี้ใช่ไหม
ข้าเรียกมันว่า Metaverse
เออ เขาให้เราตอบอีกแล้วซึ่งผมคิดว่า มันก็ไม่น่าตอบทั้งคู่อ่ะ เอาเป็นว่าประเด็นนี้ขอไม่ยุ่งด้วยได้ไหม
อ้าวเหรอเห็นพวก partner ก็พูดกันแบบนี้แหละจริงๆแล้วข้าก็ชอบอยู่นะแต่พอดีว่าข้าเป็นคนชอบคอยตามน่ะถ้างั้นก็เรียกมันว่าจักรวาลจำลอง
อ๋อหมายความว่า จักรวาลจำลองนี้ก็เรียกว่า มันคล้ายๆกับโลกจำจำลองใช่ไหมแต่นี่คือเราเล่นอยู่ในจักรวาลก็เป็นจักรวาลจำลองแน่ๆเลย
เจ้าก็ลองดูสักหน่อยสิเดี๋ยวข้าจะคอยให้คำแนะนำเจ้าอยู่ที่จักรวาลจำลองนะรับประกันเลยล่ะว่าเจ้าจะไม่มีอะไรเสียหายแน่นอน แถมข้าจะตกรางวัลให้เจ้าเป็นอย่างงามด้วยนะเจ้าตายสู้ๆเข้าละ ใช่ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเครื่องจะอ่านคลื่นสมองของเจ้าแล้วก็จับคู่เข้าสู่ระบบจำลองเชื่อมโดยอัตโนมัติ
อ๋ออันนี้คือจักรวาลจำลองโอเคไป จักรวาลจำลองนี่เหรอก็สวยดีนะ
นี่เห็นไหมเจ้าสามารถ action ได้อย่างอิสระข้าจะให้เจ้าสวมบทบาทเป็น archivist แล้วลองไปตี monster ดู อ้าวสำเร็จแล้วสิข้าต้องรีบกลับไปบอกข่าวนี้กับสตีเฟนเจ้าตายเจ้าอย่ายืนนิ่งสิเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเล่นอีกสักหน่อยสิดูสิว่าจะคุยสักประโยคสองประโยคหรืออย่างอื่นได้หรือเปล่านะ
นี่ฮาต้าเจ้าไม่มีสิทธิ์บงการใครตามใจชอบนะ
โอ้เจ้าพูดได้ดีนะข้าดีใจจนลืมตัวไปเลยขอโทษเจ้าด้วยแล้วกันนะเจ้าตายเจ้าทำได้ดีมากละถ้าสะดวกก็ช่วยเข้าไปทดสอบอีกทีนะแต่โปรดละ ข้าอัปเกรดโลกจำลองเสมือน
ลืมไปว่ามันแปลว่าจักรวาลเสมือนใช่ไหมอ่าจักรวาลจำลองโอเค
ตอนนี้มันมีคุณหน่วยความจำมากขึ้นแล้วสามารถรองรับขั้นตอนที่ยาวนานกว่านี้ได้ข้าเดาว่าครั้งก่อนคงจะน่าเบื่อมากก็เลยให้สตีเว่นสตีเว่นเพิ่มสิ่งที่น่าสนใจเข้าไปด้วยทั้งหมดนี้ก็เพื่อเจ้าเลยนะเล่นให้สนุกล่ะเจ้าตาย
อ่าท่านเฮอร์ต้าท่านมองข้าแบบนี้น่ารักไปเลยนะ เอาเป็นว่าท่านเนี่ยควรจะให้รางวัลในความเป็นจริงกับข้าบ้างนะ
โอ้นั่นแน่นอนสิยังไงซะเจ้าก็ต้องใช้เวลาอยู่ในโครงการนี้มากขึ้นอยู่แล้วเอาเป็นว่านี่คือเวอร์ชันอัปเกรดที่วางแผนไว้นานแล้วขั้นตอนที่ยาวขึ้นหน่วยความจำที่มากขึ้นรางวัลที่เยอะขึ้นรวมถึงเส้นทางความยากเกินเพิ่มขึ้นดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกลับไปทดลอง beta ของจักรวาลเสมือนด้วยล่ะข้าจะช่วยเจ้าให้มากขึ้นเอง
โอเคขอบใจ อ้าวได้เฮอร์ต้าเอาว่า ดูดิเจ้าเป็นใครน่ะเจ้ามองหน้าข้าทำไมฮะเจ้าฝาแฝดเจ้าคือคนนิ่งของข้าใช่ไหมข้าคือโฮต้าเฮอต้าตัวจริงนะตายซะเถอะนี่เดี๋ยวน้องออกจากตัวเล็กเดี๋ยวใช้อะไรตีเนี่ย โอเคอ่าตอนนี้นะครับเรา warp มาที่ซัปเปิลโซนนะฮะก็คือตรงซานสารานะฮะที่เราสู้กับเจ้าสัตว์ร้ายวันโลกาพินาศเมื่อ อี พี ก่อนเนาะเหมือนว่าเราจะต้องไปขึ้นรถไฟนะเฮ้ยมีคนโทรสารมา เฮ้ยนี่ข้าเองข้าขอข้อมูลติดต่อของเจ้ามาอีกทีนะเจ้ายังอยู่ที่อ่าคืออะไรวะเจ้ายังอยู่ที่เฮอร์ต้าหรือเปล่าหมายความว่าเจ้ายังอยู่กับเฮอร์ต้าหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้แล้วกันข้าออกมาสำรวจกาแล็กซี่กับรถไฟแล้วล่ะนะคุณอารันเอ๋ย ฮะสถานีอวกาศกำลังดำเนินแผนการฟื้นฟู ถ้าเจ้ามีเวลาข้าก็อยากให้เจ้าช่วยกันหน่อยนะ โอเคนะฮะเมื่อกี้เราได้รับข้อความจากอารันมานะฮะผมก็เลย อ่าหามาหาอารันเนอะซึ่งเออเราเจอใครเนี่ยป๊อปปี้หนูเป็นใครลูกขอคุยกับป๊อปปี้ก่อนแล้วกันห้าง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  โอ้นี่คือสุนัขที่แอตตาเลี้ยงไว้นี่มันมักจะออกมาเดินเล่นเองเป็นประจำพวกนักวิจัยเห็นกันจนชินแล้วสิ ห้าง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  เจ้าหมาน้อยน่ารักสดใสเจ้ารู้ถึงความกระตือรือร้นของมันได้จากการกระดิกหางรัวๆเจ้าหมาน้อยมองหน้าคุณแววตาแฝงความคาดหวังบางอย่างเฮ้ข้าสนใจแกหน่อยก็ได้ ป๊อปปี้ดูอารมณ์ดีไม่เบาเลยนี่คือโอกาสที่จะได้ตีสนิทกับมัน แกไปดีกว่า อ่าดูเหมือนป๊อปปี้วันนี้จะเหนื่อยแล้วที่งั้นก็พอแค่นี้ละกันห้างห้างโอเคอารันแป๊บหนึ่งเครื่องโฆษณาด้านไหน <laughs> ใจเย็นอารันหยอกเล่นเป็น mini quest ฮะของอารันคิดว่านะโอ้อารันหัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัยขอรายงานว่าอ้าวเอา เมื่อกี้ข้าก็เห็นเป็นคุณเฮอร์ต้าเนี่ยทำไมเปลี่ยนเป็นเจ้าล่ะเจ้าตายอ่ะขอโทษด้วยแล้วกันตอนแรกข้าจำเจ้าไม่ได้นะถึงจะกระทันหันไปหน่อยก็เถอะเจ้าตายช่วยได้ไหมก่อนหน้านี้ต้องต่อสู้กับ monster ของกองทัพแอนตี้มาเตอร์ด้วยเจ้าตายเป็นคนปกป้องข้าไว้ข้าเลยถือว่าเจ้าเป็นคู่หูที่ดีมากเลยนะดังนั้นข้าก็เลยนึกถึงเจ้าเป็นคนแรกเลยนะข้าคิดถึงเจ้าจริงๆนะไม่ได้จะใช้งานเจ้าฟรีๆหรอก จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคตอนมีเรื่องดีๆทำไมไม่คิดถึงข้าบ้างล่ะอารันฮะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆไม่ใช่เหรอเนาะช่วยงานกันแล้วกันจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรหรอกทุกวันนี้พวกนักวิจัยกำลังยุ่งอยู่กับแผนการฟื้นฟูข้าเลยขอให้เจ้าไปที่โซนต่างๆของสถานีอวกาศให้ทีนะและดูที่ว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม อ่ะนี่ข้อความ ใครส่งมาเนี่ย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วยด่วนมากข้ารออยู่นะ ฮะเกิดอะไรขึ้นนี่ ฝ่ายรักษาความปลอดภัยกำลังจะไป
นี่นายกดส่งเข้ากลุ่มงั้นเหรอ
อับราฮัมคงจะกลัวพวกสัตว์ร้ายเล็กๆจนขวัญหนีตีฝ่อไปเองมั้งทางทีมช่วยเหลือเขา เข้ามาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วและครั้งนี้ก็คงจะเหมือนเดิมนั่นแหละนะทุกคนไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะข้ากำลังดำเนินเกี่ยวกับแผนการฟื้นฟูอยู่ที่ห้องโถงต้อนรับและดันเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ตกเข้าให้ฮือถ้าแอนฟิลยังอยู่แล้วก็เขาต้องมาช่วยข้าแน่ๆมีตัวเลือกให้เราเลือกที่จะตอบฮะใช่แล้วล่ะฮะอ่ากูมีเพื่อนเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยใครว่าอับราฮัมเนี่ย
ฮ่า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 ปัญหาทางเทคนิคคงไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่เฮอร์ต้าหรอกที่อยู่ภายใต้การดูแลของข้าน่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ของข้าไปรบกวนเจ้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ส่วนพวกแฟนๆที่ต่อคิวรอเพิ่มเพื่อนกับเจ้าข้าช่วยบล็อกให้หมดแล้วล่ะ ส่วนเรื่องที่ว่าจะตอบรับคำขอที่ส่งมาดีไหม เจ้าก็ลองพิจารณาดูเองก็แล้วกันนะเจ้าตาย
นี่เหรอ นี่แกคืออบราฮัมเหรอ โอเค ข้าขอเข้าไป มองหน้าทำไมวะพ่อหนุ่ม มีปัญหาเหรอ ฮะ มีปัญหาเรื่องไง เปิดแท่นควบคุม ไปกันเลย ออกจากเขตการปลอดภัยแล้ว ข้างหน้ามีศัตรูอยู่ด้วย วิ่งข้ามมันไปแล้วกันจ้าเอ๋ตัวเอง มองไม่เห็น มองไม่เห็นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ ฮะ อ้าว แล้วเอสตาฟิสิกส์มันอยู่ไหน มันอยู่ข้างนอกเหรอ วิ่งมาทางนี้เฉยเลย ลาก่อน โอเค หลังจากที่เราไปทำ side quest มา อ่า สักครู่หนึ่งแล้วนะ ผมคิดว่าเราไปเริ่ม quest หลักกันต่อเลย สวัสดี ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้สำรวจแถวนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็น อ่า ซานตาลาที่เอาไว้จอดรถไฟอะฮะแถวเนี้ย เฮ้ย มีนา อยู่นี่เหรอ สวัสดี ซึ่งสวยมากเลยนะ ผมชอบชอบชอบ ขอคุยมีนาแป๊บนึง
เอ๊ะเจ้าตาย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าจะขึ้นรถไฟไปกับพวกเราใช่ไหม
เออมีนา อยากให้ข้าไปด้วยใช่ไหม หรือเปล่า
ยังต้องพูดอีกเหรอระหว่างเราสองคนน่ะเข้าขากันสุดๆเลยนะตบมุกกันโบ๊ะบ้าจิวดาแถมยังอายุไล่เลี่ยกันอีกด้วยแค่สองข้อนี้น่ะก็เกินพอแล้วล่ะที่จะทำให้เราสนิทกันนะเจ้าตายแต่ดูเจ้ายังกังวลอยู่เลยนะบอกมาเถอะข้าฟังเจ้าได้นะ ปรึกษาข้าได้ตลอดเวลา
โอเค ขอข้าคิดดูสักทีนะ
ข้าจะรอนะเจ้าตายไว้เรามาร่วมงานกันนะ
โอเค ขอบใจมีนา นี่แชร์ถ่ายรูปไปสักทีหนึ่งไง ได้สายตาของเธอที่มองข้า <laughs> สวัสดีเจ๊ นี่ไม่เกาะข้ามาแล้ว
โอ้ว่ายังไงเจ้าตายคิดดีแล้วหรือยัง
เออข้าอยากคุยกับท่านอีกสักนิดนึงนะ
อ้าวว่าไงว่าพูดมาเลย
อ่ารถไฟจะไปอ่ารถไฟจะไปไหนต่อล่ะเจ๊
โอ้ตามรอยของอาร์คิวิสเหมือนเคยน่ะ
ไม่รู้กันอะไรเหมือนกันนะ
ในอดีตพวกเราเคยหยุดจอดหลายโลกและในอนาคตพวกเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในกาแล็กซี่มีสถานีถัดไปอยู่นับไม่ถ้วนเลยล่ะ มหาสมุทรดวงดาราน่ะไม่ใช่แค่ความฝันของข้าหรอกนะแต่เป็นความปรารถนาของรถไฟด้วยข้าอยากจะสำรวจโลกใหม่ส่วนรถไฟก็อยากจะกลับไปยังเส้นทางเหมือนเคยแล้วนะ
เอ่อทำไมท่านถึงชวนข้าขึ้นรถล่ะ
พ้นเจ้าแตกต่างจากคนอื่นยังไงล่ะ
เป็นเพราะว่าข้าเป็นสเตเรลอนเหรอ
อืมสเตเรลอนก็เป็นเหตุผลหลักนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ข้าพาเจ้าไปด้วยนะเจ้าตาย ข้าคิดว่าเจ้าน่ะต้องการโอกาสเพื่อค้นหาตัวเองแต่ต่างจากคนอื่นตรงไหนบ้าง ทุกคนต่างบอกว่าเจ้าพิเศษมากบอกว่าร่างของเจ้ามีสเตเรลอนอยู่ แต่การที่ตัวเจ้ารู้ดีแก่ใจอยู่แล้วกับการที่ข้าหรือว่าเฮอร์ต้าเป็นคนบอกถึงมันจะน่าเชื่อถือแต่สองอย่างนี้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเจ้าต้องมีประสบการณ์มากพอถึงจะรู้ว่าสเตเรลอนทำให้นายทำให้เจ้าได้รับหรือหรือสูญเสียอะไรไปบ้างและตัวเจ้าเป็นใครกันแน่เรียนรู้วิธีควบคุมสเตเรลอนแล้วเจ้าจะควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้นะเจ้าตายบางทีสเตเรลอนอาจจะเป็นปริศนาสำหรับเจ้าแต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าไปแล้วล่ะเจ้าต้องยึดจุดนี้เอาไว้ให้มั่นถึงจะดูถึงจะเดินเข้าไปสู่อนาคตที่ยาวไกลยิ่งกว่านี้ได้
ขอบคุณนะเจ๊
โอ้ไม่ต้องทางการขนาดนั้นหรอกนะ เจ้าก็ช่วยพวกเราต่อสู้กับเจ้ายักษ์ใหญ่นั่นนี่ เจ้าสัตว์ร้ายวันโลกาพินาศนั่นน่ะ ถ้าเราเอาแต่พูดเกรงอกเกรงใจกันอยู่อย่างนี้ พูดกันจนถึงฟ้ามืดมันก็คงไม่จบหรอกนะ เจ้าช่วยข้าโดยการทำให้สถานีอวกาศรอดพ้นจากเงื้อมือของกองทัพแอนตี้มาเตอร์ แม้ว่าเฮอร์ต้าจะไม่ยอมรับว่าติดหนี้ข้า แต่ต่อไปถ้าข้ามีเรื่องจะขอร้องเฮอร์ต้า นางก็คงจะไม่ปฏิเสธข้าแน่นอน ว่าแต่เราขึ้นไปคุยกันบนรถไฟดีไหมเดี๋ยวข้าชงชาให้นะชงกาแฟให้สูตรลับเฉพาะเลยล่ะ ทีเด็ดเลยนะ
เออแต่คิดตังค์แล้วเอ้ยไม่ใช่ โอเคข้าไม่มีอะไรจะถามแล้ว
ฮะว่ายังไงเจ้าต่ายคิดได้หรือยัง ว่าจะไปกับข้าหรือเปล่า
ผมไปเลยดีกว่า
โอ้งั้นก็มากับข้าสิต้อนรับเจ้าเข้าสู่
นี่น้องนีนาฮะ บิดเมื่อยไปกันเลยยาฮู ล่าเริงมาเชียว
ขึ้นรถไฟกันเถอะนะเจ้าต่าย
โอเคเจ๊ เย้เย้เย้บ๊ายบาย เออลาก่อนนะ นี่เอ้า ข้าเรียกเจ้าอยู่นะ ใครเนี่ย